สวัสดีค่ะนะคะ มาเจอกับเราซือซินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราซือซินจะไปสอนบทที่ 5 นะคะ ไปเรียนกันเลย นะคะ บทที่ 5 หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะไปเรียนบทที่ 5 นั้นเราไปเรียนคำศัพท์กันก่อน เรามาดูคำศัพท์บทนี้กันนะคะคำแรกอ่านว่า早饭早饭饭แปลว่าข้าว早แปลว่าตอนเช้านั่นเอง早饭ก็คืออาหารเช้านะคะ上午上午上午คือตอนเช้าแต่ที่เป็นเช้าที่สายๆนะคะ ไม่ใช่เช้าตรู่นะ ต่อไปเสี่ยอูเสี่ยอูคือตอนบ่ายนะคะ玩玩ใส่ตัว r ลงไปด้วยนะคะม้วนลิ้นขึ้นด้วย玩玩แปลว่าเล่นนั่นเอง ต่อไปจั่วจั่วจั่วแปลว่าทำนะคะ学习学习คือการเรียนนะคะ汉语汉语ก็คือภาษาจีน学习汉语ก็คือเรียนภาษาจีนนั่นเอง ต่อไป画画ก็คือการวาดภาพนั่นเอง不要不要คือไม่ต้องการนะคะ要แปลว่าต้องการปูแปลว่าไม่จริงๆ เสียงนี้อ่านว่าปู้นะคะ แต่ว่ามันเป็นกฎการเปลี่ยนเสียงนะคะ44เปลี่ยนเป็น24นั่นเอง ต่อไป说话说话แปลว่าการพูดคุยนะคะทีนี้จะมาลองทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ早饭早饭ข้าวเช้านะคะ上午上午ตอนเช้า下午下午ตอนบ่าย玩玩เล่น做做ทำ学习学习ก็คือการเรียน汉语汉语ภาษาจีน画画วาดภาพนะคะ不要不要ไม่ต้องการ说话说话แปลว่าพูดคุยนั่นเองโอเคเรามาเริ่มเรียนเนื้อหาบทที่ 5 กัน第五课第五课คือบทที่ 5我在家吃早饭我在家吃早饭ก็คือฉันอยู่บ้านกินข้าวเช้านั่นเอง หรือว่าฉันกินข้าวเช้าอยู่บ้านก็ได้นะคะ在家ก็คืออยู่บ้าน吃早饭吃ว่ากิน早饭ข้าวเช้านะคะ ฉันอยู่บ้านกินข้าวเช้านั่นเอง你每天在哪儿吃早饭你每天在哪儿吃早饭ทุกวันคุณกินข้าวอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ ถามมีลู่มีลู่ก็ตอบว่า我每天在家吃早饭นะคะ ตามหัวข้อเลย我每天在家吃早饭ก็คือ ทุกวันฉันก็อยู่บ้านกินข้าวเช้านั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้มาในฉากของในคลาสบ้างนะคะ ในห้องเรียน ไมเคิลนะคะ ถามเพื่อนๆว่า星期六上午你做什么星期六上午你做什么คือวันเสาร์นะคะ星期六นะคะ上午ตอนเช้าคุณทำอะไร ปาตุ้นก็เลยบอกว่า上午我在老师家学习汉语上午我在老师家学习汉语นะคะ ก็คือแปลทีละวรรคนะ上午ตอนเช้า我在老师家หรือ老师的家ตรงนี้มีคำว่าเตอแต่เราละไว้นะคะ我在老师家หมายถึงฉันก็อยู่บ้านคุณครูนะคะทำอะไร学习汉语เรียนภาษาจีนนั่นเองนัวนัว老师ก็เลยติว่า ปาตุ้นไม่เคอ不要说话ปาตุ้นไม่เคอ不要说话นะคะอาจจะมีตินิดนึงนะคะก็ปาตุ้นไม่อย่าคุยกันนั่นเองนะคะ不要说话อย่าคุยกันหรือไม่ต้องพูดคุยกันนั่นเองนะคะ米露你每天在哪吃早饭米露你每天在哪吃早饭นะคะมีลู่ทุกวันคุณกินข้าวเช้าอยู่ที่ไหนหรอนะคะมีลู่บอกว่า我在家吃早饭你呢我在家吃早饭你呢ฉันอยู่บ้านกินข้าวเช้าคุณล่ะนะคะนี่นี่บอกว่า我也在家吃早饭我也在家吃早饭也แปลว่าเคยสอนไปแล้วนะคะในบทที่แล้ว也แปลว่าก็จุดๆๆเหมือนกันฉันก็อยู่บ้านกินข้าวเช้าเหมือนกัน มีลู่บอกว่า明天星期六你在家吗明天星期六你在家吗พรุ่งนี้วันเสาร์คุณว่างหรือเปล่านะคะนี่นี่บอกว่า我上午在家下午不在家我上午在家下午不在家ตอนเช้านะฉันอยู่บ้านนะแต่ตอนบ่ายฉันไม่อยู่นั่นเอง มีลูกบอกว่า上午我去你家玩好吗上午我去你家玩好吗上午我去你家玩好吗ก็คือหมายถึงว่างั้นตอนเช้าฉันไปเล่นที่บ้านคุณได้ปะนะคะ好吗แปลว่าได้ไหมนั่นเอง นี่นี่บอกว่า好โอเคนั่นเองนะคะประมาณนี้ เอามาหน้าต่อไป นะคะฉากอยู่ในห้องเรียนนะคะไมเคิลพูดว่า ป้าตุ้น星期六上午你做什么ป้าตุ้น星期六上午你做什么ป้าตุ้นวันเสาร์ตอนเช้าคุณทำอะไรหรอนะคะป้าตุ้นบอกว่า上午我在老师家学习汉语你呢上午我在老师家学习汉语你呢หมายถึงว่าตอนเช้าฉันก็อยู่บ้านคุณครูเรียนภาษาจีนไงแล้วคุณล่ะนั่นเอง ไมเคิลบอกว่า上午我在家学习汉语上午我在家学习汉语ตอนเช้าฉันก็อยู่บ้านเรียนภาษาจีนนะ下午你做什么下午你做什么แล้วตอนบ่ายคุณทำอะไรปาตุนบอกว่า下午我在学校学习画画下午我在学校学习画画ตอนบ่ายฉันก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะเรียนวาดรูปนะคะ画画นะคะซ้อนกันสองอัน ต่อไป ไมเคิลบอกว่า我下午在学校踢足球我下午在学校踢足球นะคะก็คือตอนบ่ายฉันก็อยู่ที่โรงเรียนเตะฟุตบอลนะคะ 踢足球เตะฟุตบอลนะคะ踢เตะ足球คือฟุตบอล ทีนี้นัวนัวเราซื้อนะคะ เห็นสองคนนี้คุยกันก็เลยมีการติเตียนนิดนึงว่าป้าตุ้นไม่เคอปูเย่าชัวหัวป้าตุ้นไม่เคอปูเย่าชัวหัวป้าตุ้นไม่อย่าคุยกันสิอะไรประมาณนี้ปูเย่าชัวหัวอย่าคุยกันอย่าพูดคุยกันนั่นเองปูเย่าก็คือไม่ต้องคุยกันนะคะมีลู่เหมยเทียนใจเจียชื่อเจ้าฟานมีลู่เหมยเทียนใจเจียชื่อเจ้าฟานนะคะก็หมายถึงว่ามีลู่นะคะกินข้าวเช้าอยู่บ้านทุกวันเลยนะคะเหมยเทียนทุกวันนะคะนีนีเหมยเทียนเย่ใจเจียชื่อเจ้าฟานนีนีเหมยเทียนเย่ใจเจียชื่อเจ้าฟานก็หมายถึงว่านีนีก็อยู่บ้านกินข้าวเช้าทุกวันเหมือนกันนั่นเองนะคะเย่แปลว่าก็จุดๆๆๆเหมือนกันข้างล่างนะคะ星期六上午妮妮在家下午不在家星期六上午妮妮在家下午不在家หมายถึงว่าวันเสาร์ตอนเช้านะคะนีนีจะอยู่บ้านแต่ตอนบ่ายนีนีไม่อยู่บ้านนั่นเองต่อไป星期六上午米露在妮妮家玩星期六上午米露在妮妮家玩星期六上午米露在妮妮家玩ก็คือหมายถึงว่าวันเสาร์ตอนเช้านะคะมีลูกก็อยู่บ้านนีนีนะคะเล่นกันนั่นเอง星期六上午星期六上午หมายถึงตอนเช้าวันเสาร์นะคะป้าตุ้นใจเราชื่อเจีย学习汉语ป้าตุ้นใจเราชื่อเจีย学习汉语หมายถึงว่าป้าตุ้นก็อยู่บ้านคุณครูเรียนภาษาจีนนั่นเองต่อไป下午在学校学习画画下午在学校学习画画ก็คือหมายถึงว่าตอนบ่ายนะคะเขาก็จะไปที่โรงเรียนไปเรียนวาดภาพนั่นเองนะคะต่อไป星期六上午麦克在家学习星期六上午麦克在家学习หมายถึงว่าวันเสาร์ตอนเช้านะคะไม้นะคะจะอยู่บ้านเรียนนะคะ ต่อไป下午在学校踢足球下午在学校踢足球ก็หมายถึงว่าตอนบ่ายเขาก็จะไปเตะฟุตบอลอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะประมาณนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาบทที่5นะคะส่วนแบบฝึกหัดก็ไปทำ ไปร่วมกิจกรรมไปทำกับคุณครูที่ สอนในคลาสนะคะโอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ EP นี้ต่อไป EP หน้าก็จะเป็นบทที่6นะคะบทที่6นักเรียนคนไหนที่สนใจนะคะก็ดูเรื่อยๆนะคะดูย้อนหลังดูล่วงหน้าได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เจอกันใน EP หน้านะคะบทที่6นะคะตอนนี้เราซื้อก็ขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย再见。